นะคะทุกคนกลับมาพบกับช่องของ Mydiaryyy อีกแล้วนะคะทุกคนนี่ไมค์ก็จะมาเปิดกระเป๋านะคะทุกคนใน What in my bag นะคะทุกคนซึ่งคลิปนี้ที่ไมค์ถ่ายนะวันนี้ไมค์มีเรียนใช่ไหมแล้วไมค์ก็ไม่ได้เอาของอะไรออกจากกระเป๋าหรือเอาอะไรมาใส่เพิ่มเลยทุกคนเป็นสิ่งที่ไมค์พกไปโรงเรียนอยู่ทุกๆวันนะคะทุกคนโรงเรียนพกไปมหาลัยในทุกๆวันนะคะทุกคนไมค์เคยทำไปแล้วเนาะในคลิปวิดีโอที่ ออมผ่านมานานแล้วล่ะในช่วงที่ปีที่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ปีนี้เราก็เลยมาทำใหม่เพราะว่า มันก็มีไอเทมใหม่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนตัวอย่างเลยก็คือ กระเป๋าใหม่ค่ะทุกคนใหญ่มันใหญ่มากอะทุกคน มันใหญ่กว่ากระเป๋าครั้งที่แล้วที่ไม้ถ่ายอีกนะคะทุกคนกระเป๋านะมันเป็นกระเป๋าที่แบบน่ารักน่ารักบรรจุของได้ค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมากไปก็คือประมาณปานกลางนะคะมาเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นใบนี้แทนนะคะทุกคนเพราะว่ามันบรรจุได้เยอะกว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะทนทานกว่าใบนั้นมากๆนะคะทุกคนไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะทุกคนเป็นกระเป๋าออกสีน้ำตาลไม้เพิ่งใช้มาประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ยังไม่ถึงเดือนนะคะทุกคนก็ ใบใหญ่จุของได้แบบแน่นๆมากๆเรามาเริ่มล้วงกระเป๋ากันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าของข้างในจะบอกว่ามันรกมากจริงๆเพราะมาเป็นคนที่กระเป๋าเยอะก็บรรจุเยอะเพราะแล้วก็หนักแล้วก็พังง่าย สิ่งแรกที่เราพบนะคะทุกคนเป็นหนังสือภาษาจีนเล่มนี้นะคะทุกคนเป็นหนังสือคัดจีนนะเพราะว่ามาเรียนสาขาภาษาและวัฒนธรรมจีนนะคะทุกคนเลยต้องมีสมุดคัดจีนไว้เนาะสิ่งที่สองในกระเป๋าของไม้นั้นก็คือหนังสือภาษาจีนนั่นเองค่ะทุกคน ต่อไปเลยก็คือหวีเพราะว่าผมเรายุ่งมากผมยาวแล้วก็ยุ่งก็เลยต้องพกหวีเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคนไม้เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนส่วนมากก็จะพกกันเนาะ ต่อไปเป็น กระเป๋าตังค์นะคะทุกคนกระเป๋าตังค์ที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วก็ลามาจนถึงตอนนี้เพราะว่าน้องใช้ดีมากมายรู้สึกว่ามายใช้แล้วมันเป็นความเชื่อนะทุกคนมายรู้สึกว่ามายใช้ใบนี้แล้วเงินมันค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะไม่เยอะมากแต่ก็ไม่ยอมขาดมือโอเค ต่อไปเลยก็คือขวดน้ำจ้ะขวดน้ำที่กินหมดไปแล้วขวดน้ำเป็นของมอด้วย ต่อไปนะคะทุกคนเป็นแว่นสายตานะคะทุกคนมันมาตัดมาของ Oasis นะคะทุกคนเดี๋ยวมายจะเอาแว่นให้ดูนี่เข้ามาเป็นแว่นแบบนี้สีชมพูกรอบทรงสี่เหลี่ยมนะคะทุกคนใส่แล้วก็จะมีความเป็นเด็กเรียนไปอีกนะคะทุกคนโอเคขอถอดก่อนเนาะเพราะว่า มายไม่ได้สายตาสั้นขนาดนั้นมายจะใส่แค่เฉพาะตอนเรียนตอนแบบต้องมองอะไรที่มันไกลๆอะค่ะทุกคนมายจะใส่แค่นั้นแต่ชีวิตประจำวันก็คือจะไม่ได้ใส่แว่นเนาะสิ่งต่อไปที่สามารถหาในกระเป๋าไม้ได้เจอก็คือขยะค่ะทุกคน นี่ก็ขยะ มันเป็นทิชชู่เปียกนะทุกคน มันก็ไม่ได้ใช้อะไรสกปรกหรอก นี่ก็ทิชชู่เปียก นี่ก็ ถุงหลอด กระเป๋าใหม่ยังดีนะที่ขยะมันน้อยแค่2ชิ้นนะทุกคน เพราะกระเป๋าเก่าก็คือเหมือนดงขยะ แต่มันมีสาเหตุนะทุกคน ไม่ใช่ไม้ซกมกนะที่ ขยะเยอะในกระเป๋าอย่างเงี้ย ไม้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ไม้น่าจะเดาว่าคนอื่นก็น่าจะเป็นนะ เพราะว่า ไม้อะชอบเอาขยะมาทิ้งที่บ้านอะ ไม่อยากทิ้งน้องไว้ที่อื่นอะชอบเอากลับมาทิ้งที่บ้านตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นแบบ ขยะมันก็อยู่ในกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าแล้วค่อยเก็บทิ้งที่เดียวอะไรประมาณนี้เนาะ สิ่งต่อไปนะคะทุกคน มันก็จะหมดแล้วแหละ ดูกระเป๋ามันใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดู สิ่งต่อไปนะคะทุกคน กระดาษซับหน้ามันนะคะ ลูกอมนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่น 10 บาทเวลาปากเหม็น แล้วก็ทิชชู่นะคะทุกคนห่อละ 5 บาทในเซเว่นอีกเช่นเคย เอาไว้ซับหน้าเวลาแบบเหงื่อหยดอะไรอย่างเงี้ย ให้มันหน้าเป๊ะปังตลอดเวลาในเมื่อ เราโตแล้วนะคะทุกคนเราควรพกพวกทิชชู่เปียกแล้วก็ทิชชู่แบบนี้ไว้นะ เพราะมันเผื่อมันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดในอนาคตได้ แล้วก็ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ขาดไม่ได้แล้วก็คือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะทุกคน อันนี้มาเป็นจิกของน้องมานะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะทุกคนใช้ต่อเมื่อแบบเราไปหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่น แล้วก็แบบจะมากินข้าวหรือเอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ก่อน แล้วก็ต่อไปก็ น้ำหอมเป็นน้ำหอมกลิ่นอะไรก็ไม่ทราบได้นะคะทุกคน เป็นน้ำหอมนะคะทุกคนน้ำหอมของมินิโซตัวนี้นะคะทุกคนเป็นขวดแบบมันก็เล็กอะราคาประมาณ 99 หรือ 199 ไม่รู้ก็เผื่อไว้ ว่าวันไหนที่แบบเราต้องไปเข้าห้องประชุมกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบวิ่งมาเหนื่อยๆเข้าห้องประชุมมันก็จะมีกลิ่นเหงื่อใช่ไหมทุกคนแล้วก็ รู้จักพกน้ำหอมไว้ดีกว่านะคะทุกคนตัวนี้ก็คือฉีดผมได้แล้วก็ฉีดตัวได้นะทุกคนแต่ส่วนมากมันจะมาใช้ฉีดผมมากกว่าเพราะว่าแบบเดินไปก็หอมแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งต่อไป ทำไมอุปกรณ์การเรียนมันดูน้อยมากเลยอะต่อไปก็คือปากกา อันนี้ดินสอเอาไว้คัดจีนะคะทุกคน แล้วก็ปากกาเอาไว้จดเลคเชอร์อะไรต่างๆ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้จดหรอก ต่อไปก็คือมันจะหมดแล้ว ลิปสติก พกไว้แท่งหนึ่งเผื่อมีเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินหรือไม่คาดคิดอีกเช่นเคยนะคะ เผื่อแบบเพื่อนชวนไปนี่ชวนไปนั่นแล้วแบบโอ้โหปากซีดไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะดูแบบดูท่าทางจะไปต่อได้อะทุกคนก็คือควรมีลิปไว้สักสีหนึ่งที่ตัวเองชอบไว้ติดกระเป๋านะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปก็ <laughs> ตุ้งติ้ง คือตุ้งติ้งมาอ่ะมันหลุด ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าหัวเฉียวใช่ไหม แล้วทีนี้มายเอาไปซักแล้วมายลืมแกะน้องออก ทุกคนมันก็เลยหลุดไปแล้วก็วันนั้นมันมีตรวจสุขภาพด้วยมายก็เลย ถอดมาไว้ <laughs> เป็นชิ้นอย่างนี้แหละทุกคนมันหลุดแล้วมันก็ไม่ได้ซื้อต่อเพราะมันแพงมากแล้วต้อง45 บาท ต่อไปก็หมดแล้วทุกคนนี่คือหมดแล้ว ดูกระเป๋าใหญ่มาก ใหญ่ไม่ใหญ่นะให้ดูนะ ใหญ่ไม่ใหญ่ได้ให้ ทุกคนดูนะว่ากระเป๋ามันใหญ่มากจริงๆ สามารถแบบครอบหัวได้แบบ ประมาณเนี้ย และนี่นะคะทุกคนก็ของใหม่อัปเดตของกระเป๋าอันนี้นะคะ ทุกคนก็กับใหม่อัปเดตตั้งแต่กระเป๋าแล้วล่ะทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็คลิปก็มีอยู่แค่นี้แหละทุกคนไม่ได้มีสาระไม่ได้มีอะไรเลยแค่อยากจะมาอัปเดตว่าควรที่จะมีอะไรไว้ติดกระเป๋าในเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินบ้างนะคะ ทุกคน ที่สำคัญเลยนะทุกคนที่ฉุกเฉินมากๆคือ ทุกคนควรมีทิชชู่เปียกติดมือไว้ในกระเป๋า หรือติดมือติดกระเป๋าไว้ก็คือดีที่สุดนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรเปื้อนแล้วก็สามารถดึงมาใช้ได้เนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ